จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอน ชาแนล อีกตามเคยเด้อจ้า มื้อนี้ช่องน้องซอน ชาแนล จ้ะก็มีแนวทาง เลขธูปฮานอยนะจ๊ะของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมให้คือเก่าเนาะจ้ะทั้งสามน้อย ทั้งน้อยพิเศษ ปกติ แล้วก็ วี ไอ พี เนาะจ้ะ แต่ก่อนเราจะไปเบิ่งแนวทางเลขธูปของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะจ้ะ เราก็มาเบิ่ง ผลนะจ๊ะเลขธูปเนาะที่เราให้ไป แนวทางเลขธูปที่เราให้ไปของวันที่ ยี่สิบหก เนาะจ้ะ ว่าเราเข้าตัวใดแน่เนาะจ้ะ จากที่เราให้ไปเนาะจ้ะเราก็ ฟันสองเนาะวิ่งรูดเราให้เก้ากับสองเนาะจ้ะ ผลที่ได้นะจ๊ะมื้อนี้เราก็เข้าสองน้อยนะจ๊ะเทิงน้อยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะจ๊ะ จ้ะเราก็ไปเบิ่งตัวแรกก่อนเนาะจ้ะที่เราเข้าปกติเนาะจ้ะเราก็เข้า ทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะ น้อยผิดปกติเนาะจ้ะ เข้าบนเนาะจ้ะก็คือเก้าหนึ่งเนาะวิ่งรูดเก้าเนาะจ้ะก็ได้เก้าหนึ่งเนาะจ้ะแปดเก้าหนึ่งที่ออกแล้วก็ล่างเนาะจ้ะก็เข้าวิ่งรูด เก้าคือกันจ้ะเข้าสามเก้าแต่เขาก็เป็นเข้าตัวนี้จ้ะ ตัวร่องจ้ะตัวร่องเจาะเนาะสองตัวเขาก็เข้าตัวนี้นำสามเก้าก็ให้ตรงๆเนาะจ้ะก็เข้าล่างสามเก้า ของตัวร่องเจาะเนาะจ้ะ จ้ะเขาก็ไปเบิ่งอีก น้อยหนึ่งนะจ๊ะที่เขาเข้าเนาะ อีกน้อยหนึ่งก็จะเป็น วี ไอ พี จ้ะเขาก็เข้า วิ่งรูดเนาะจ้ะวิ่งรูดเก้าเนาะก็เข้าบน สี่เก้าจ้ะก็คือหกสี่เก้าเนาะ จะเป็นจังไหนแน่นอจ้ะผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะแล้วเอาไปใส่เป็นแนวทางมาเนาะจ้ะพากันได้หลายได้น้อยกันบ่ ของฮานอยมื้อนี้เนาะจ้ะ เฮาก็ให้มื้อกับเขาตัวร่องเนาะจ้ะตัวร่องเจาะเนาะ ให้ตรงๆกันเลยบ่ได้กลับนำ <laughs> จ้ะเฮากะไปเบิ่งแนวทาง น้อยเลขธูปเนาะจ้ะ มื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเลยเนาะจ้ะว่าได้ตัวใดจุดได้ตัวใดกันเนาะ จ้ะไปเบิ่งกันเลย จ้าเรากลับมาตามต่อเนาะจ้ะ ของ เลขธูปเนาะจ้ะของวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเนาะจ้ะ ว่าแนวทางเลขธูปที่เราให้ไปนี้ จุดได้ตัวใดเนาะจ้ะทั้งสามน้อยก็ได้จ้ะ จ้ะไปเบิ่งกันเลย จ้ะเลขธูปที่จุดได้ก็คือ หนึ่งหนึ่งแปดจ้ะ หนึ่งหนึ่งแปดเนาะ จ้ะเราก็มาแยกเลขออกให้เนาะก็จะได้ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งจ้ะ เราก็ไปเบิ่งเลขกันกันเนาะจ้ะ เลขกันเราก็ให้ สามหนึ่งจ้ะ แปดสอง แปดศูนย์จ้ะ เราก็ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดกันเลยนะจ๊ะว่าให้ตัวใดเนาะ ฟันวิ่งรูดก็ให้ฟันนะจ๊ะเบิ่งฟันก่อน ฟันหนึ่งเนาะจ๊ะให้ตัวฟันเนาะ สำหรับตัววิ่งรูดก็ให้ หนึ่งกับแปดจ้ะ ต่อไปเราก็ไปเบิ่งตัวเต็งก่อนนะจ๊ะตัวเต็งสองตัวแล้วก็ตัวเต็งสามตัวเนาะ มาเบิ่งตัวเต็งสองตัวก่อนว่าให้ตัวใด ตัวเต็งสองตัวเราก็ให้ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แล้วก็ หนึ่งหนึ่งจ้ะ สำหรับตัวเต็งสามตัว ตัวเต็งสามตัวก็ให้ หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งสามจ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเน้นกันเลยเนาะจ้ะ กับตัวรองเนาะมาเบิ่งตัวเน้นก่อนตัวเน้นก็ให้ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งจ้ะ สำหรับตัวรองเนาะตัวรองเขาให้ สามหนึ่ง แปดสอง แปดศูนย์จ้ะ อันนี้สำหรับตัวเน้นนะจ๊ะให้มาเบิ่งตัวเน้นก่อนตัวเน้นหนึ่งแปด หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งหนึ่ง จ้ะตัวนี้เขาก็จะให้แนวทางเนาะ ให้ไปกลับนำจ้ะตัวนี้เนาะ แต่แต่ละมือเด้อจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวนะจ๊ะก็จะเขายากแน่เนาะจ้ะ แต่เฮา ก็จะเขาแน่รุดแน่ก็บ่ว่ากันเนาะ แต่เฮาก็จะไปเน้นตัวนี้นะจ๊ะของฟันวิ่งรูดนะจ๊ะตัวนี้จะเขาง่ายเด้อจ้ะเอาไปเป็นแนวทางได้ทั้งสามน้อยแล้วจ้ะ จะเขาง่ายกว่าเอาไป เล่นได้ง่ายกว่าเนาะจ้ะตัวนี้ก็เข้าทุกมือนะจ๊ะตัวนี้ก็ได้ จ้ะเฮาก็เอาไปเล่นได้เป็นแนวทางได้เนาะจ้ะ จ้ะก็เป็นได้แน่เนาะจ้ะเบิ่งจากแนวทางเลขธูปของช่องน้องซอน ชาแนลที่จุดให้นะจ๊ะ มีเป็นเขากับเลขในดวงใจเลขมักเลขชอบกันมาเนาะจ้ะ ก็เอาไปเสริมกันได้อีกทางหนึ่งนะจ๊ะเพื่อเราจะได้เอาไปเล่นหนักเล่นเบาได้เนาะ จ้ะ เราก็เบิ่งกันแล้วเนาะจ้ะท้ายนี้เนาะ เราก็ ช่องน้องซอนจ้ะก็ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามรับชมคลิป น้องซอน ชาแนล เนาะจ้ะ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า ก็พบกันใหม่เนาะจ้ะในคลิป ต่อไปเนาะจ้ะคลิปนี้ ช่องน้องซอน ชาแนล ก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า